พาทุกคนมาดูผลงานของฝนเมื่อคืนนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้ทุกคนเอ้ย เช้ามา น้ำ ข้าว ล้มปูเสื่อหมดเลย ดู แบบนี้ทำให้เกี่ยว เกี่ยวยาก ราคาเกี่ยวก็แพงขึ้น ถึงหนึ่งละ ถึงหนึ่งพันบาท ไร่ละหนึ่งพันบาท เนี่ย ถ้าฝนยังจะต้องมาอีกนะ แต่ดีหน่อยตรงที่ว่า ข้าวมันแก่แล้ว คือเริ่มที่จะแก่ อาจจะมีบางรวง บางช่อที่มันยังไม่แก่ มัน เพราะว่ามันออกทีหลัง ดูดิวันก่อนมาถ่ายมันยังดีๆอยู่เลย อันนี้มันไม่ได้ล้มแบบสวยงาม นี่คือลม มันสวนกันไปสวนกันมา ลมล้วนๆเลยทุกคนเอ้ย เนี่ย มันไม่ได้แบบสวยหรูดูดีนะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยข้าวแก่แล้วออกรวงแล้วรอเกี่ยว เออ ถ้าเป็น เป็นข้าวที่ข้าวเบาต้นเตี้ย ก็ไม่เท่าไหร่ มันไม่ล้ม แต่นี่เป็นข้าวหนัก ข้าวกอขอดูฝั่งนี้ อันที่มันทับกันข้างล่างนะ มันไม่ยก มันไม่ยกคอนะทุกคน มัน มันหนักรวง มันหนักรวง ถ้าเกิดมีน้ำมันแช่น้ำก็เน่า ปีที่แล้วล้มไหม ก็ล้มเหมือนกันแต่ว่า อันนั้นมันมันล้มตอนที่มันแก่แล้ว ล้มมันไม่ได้แช่ มันไม่ มันไม่ได้แช่น้ำฝน มันก็ไม่เสีย โอ้ย เนี่ย ถ้ามันซ้อนกันอย่างเงี้ย ถ้ามันยังเขียวอย่างเงี้ย มัน มันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยไอ้นั่นอะ ถ้ามันยังตกอยู่นะ โอกาสที่ข้าวจะเน่าก็มีเยอะ อืม คิดว่าจะได้ข้าวนะ ก็กลับไม่ได้ละ เพราะว่าฝน พายุ พายุแล้วก็ฝน กระหน่ำซ้ำเติมจริงๆเนาะ มันยังไม่ลงทั้งหมด แต่ถ้ามันมาอีกก็ลงอ่ะ ล้มหมดเลย เนี่ย อืม แต่วันนี้ก็มืดตึ๊ดตือ ล้มเป็นหย่อมๆ อืม อืม ล้มหมดเลยทุกคนเอ้ย มันก็แก่อยู่ แต่ว่ามันยังไม่ เกี่ยวก็ยังไม่ได้ เพราะไม่มีที่ตาก ที่ตากก็โล่งโจ้ง ไม่มีที่เก็บ ถ้าเอาเปียกๆใส่ถุงเอาไว้ไม่ดีอีกแหละ เป็นการหมัก แล้วจะทำให้มัน เรียกว่าข้าวเป็นอะไรวะ ข้าวมันมีโอกาสที่จะเน่าได้ เป็นสีดำ ก็มาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าอย่างนี้แหละ สภาพ ถ้าเกิดฝนฟ้าอากาศเป็นแบบนี้ ผลกระทบกับข้าวก็คือแบบนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม